สำหรับการเจริญพระกรรมฐานความสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความเข้าใจถ้าว่าเราเข้าใจเสียแล้วผลในการปฏิบัติก็มีผลนี่สำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระกรรมฐานนี่ไม่่อยสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลับตาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นได้ว่าในสมัยระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้บรรลุมรรคผล แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใดที่ท่านทัพที่รับฟังจากคำสอนองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็ไปขมขักขม้นเรื่องการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ฟังแล้วท่านก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นจิตก็ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตบาหาะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องดับไฟใช้แรงมีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใช้อารมณ์นี้ไปพิจารณาใคร้โวนอยู่ตามปกติไม่ช้าอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉทบาหารได้สำหรับวันนี้ก็จะขอยย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ ว่าการพูดเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสเรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือรูปมาดูตัวอย่างที่ท่านจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสรงตรัสก,กับพระพาหิยะว่าพาหิยะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วต้องทำจิตเพียงสัตว์ตัวเห็น พระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านี้ปรากฏว่าพระพายะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปรีสัมพิทายานท่านสำเร็จได้ยังไงทั้งนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของพระพายะนั้นพร้อมแล้วที่รับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ ท้านี้ก็เพราะว่าตามที่ทันตรัสว่าพาหิยะเธอเห็นรูปแล้วจงทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็นก็หมายความว่าเธอจงอย่าสนใจในรูปว่ารูปเป็นอนัตตาคำว่านัตตานี่เป็นตัวสุดท้าย รูปเปีนน,นิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขรัังสภาวะของรูปไม่มีการทรงตัวแล้วก็รูปเป็นอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พากันคิด ว่าที่องค์สมเด็จพรสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปเป็นอนิจจังฟังและต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์ครัมให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายของคนอื่นมันทรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมักจะคิดอย่างนี้ทั้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของรูปมันเป็นไปทุกๆวินาทีที่เคลื่อนไปหรือว่าทุกๆุกขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนนึกถึงภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่วยเหลือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้ก็มันยังเล็ก มีกำลังไม่พอแล้วต่อมาภายในไม่ช้าเด็กคนนั้นพลิกคว่ำได้พลิกหงายได้จุดนี้เราก็จะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงจริงๆมันก็ต้องโตเท่านั้นแหละมันขยับกระยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูด เอ้ยช่วยเหลือตัวเองพลิกความคิดหงายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีระน้อยละน้อย,นอยจนกระทั่งทึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอนนี้ดิวันเที่ยงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขึ้นมันได้ยังไง เพราะอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เที่ยงเมื่อถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้วความเสื่อมมันก็เกิดความสุดซมไหลเข้ามาทีละน้อยเดนน้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามานี่ความผ่องใสของร่างกายค่อยๆค่อย,อยสลายตัวไป มีแต่ความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้นในที่สุดเศร้าหมองปลายกดชัดจนกระทั่งไม่ปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างาม อายุยา่างเขวา้ยวสี่สิบห้าสดูไม่ได้แล้วกลายเป็นคนไม่มีราคานี่เราจะเห็นว่ารูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมแล้วในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตาย ตัวนี้เราพิจารณากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นวิปาาัสสนาญาณในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูปยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนายากจะได้ เอาเข้ามาเป็นคู่ครองนี่ก็รูปของเราเนี่ยมันจะเลวมันจะทามขนาดไหนก็ตามจะเสื่อมจะโทมเท่าไรก็ตามเราก็ไม่เคยจะคิดถึงคิดถึงว่ารูปขเขารามันดีอยู่เสมอในคำว่าดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดี ความเสื่อมความโทมันมีเป็นปกติตามมีเห็นรูปรูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของบุคคลอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆที่ไม่มีชีวิตมันใหม่แล้วก็เก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้ โอเคยได้ยินเสียงก็พูดให้ฟังอยู่เสมอทึงความเปลี่ยนแปลงของลกูกการสลายตัวของลกูกเป็นอันว่าตาก็ตาดีหูก็หูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะว่าใจมันชั่วใจมันไม่ยอมรับนับถือความเป็นจริง ถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก่ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนนี่เป็นด้านคุยปัสนาญาณพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถานเห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถ,ถุ มองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุชิ้นไหนบ้างที่มันมีสภาพเทียงมันมีสภาพคงตัวเป็นปกติบางทีท่านนันหลายจะเห็นว่าแก้วแหวนเงินทองเพชรนินจินดามีสภาพเทียง ื่อความสดใสมันปรากฏมันเป็นท่าที่มีความเข้มแข็งมันเที่ยงเพระความสนสายส,สดใสผ่องใสมันเที่ยงเพราะความสวยอาศัยความแจ่มใสเป็นสำคัญเราลองปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมันโดยไม่มีการระวังรักษา เอสที่มีสภาพแจ่มใสความแจใสไม่นจะลายตัวไปเพราะฝนละอองมาเกาะตอนนี้เราจะ็หความแจส่สใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและในที่สุดมาสิ้นอายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ สำหรับวันนี้แล้วก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันอยู่เลยว่ารูปเนี่ยที่เราบูชาว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวไปะยึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใชอารมณ์จิตคิดขึ้นมนถูกทางที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ยังไง พระพุทธจ้าว่ารูปไม่เที่ยงรงูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์กใ็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์แล้วก็ในที่สุดรูปมันเป็นอนัตตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจจังคือมีอารมณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวให้ <c oughs> พูดีผิดบาลีหรือเปล่า <c oughs> ความจริงใจมีสภาพเที่ยงเราจะเห็นได้ว่าคนและสัตว์ที่ตายฟันตายแต่กายใจมันไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นพรหมปนานิพานมันก็ไม่มีนีสภาพของใจมันเป็นสภาพเที่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้าเป็นมีสภาพไปรู้จักการสลายตัวแต่ถ้อว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ผ่องใส อารมณ์หองใจอย่าให้มันขุนมัวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนโนปพังขมาธรรมามนโนเสธามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จในใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ ยเข้าไปขัดที่รูปเวลาปฏิบัติพระกรรมฐานให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราฝึกจิตไม่ใช่ฝึกกายเท่ากายไปนั่งแข่งกันฉันนั่งเด่นนานกว่าฉันยืนเด่นนานกว่าฉันเดินเด่นนานกว่าฉันนอนภาวนาเด่นนานกว่าตัวนี้ยิ่งเล็วจัดมันเป็นมานะต,ตัวถือตัวถือตน เป็นการโอ้อวดนำเอาอปกิเล็เข้ามาใสา่ใจนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอ้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าสงตรัสว่าธรรมของเราไม่ใช่ธรรมเป็นเครื่องเนินช้าต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว ต่เร็วก็ไม่ช่นนั่งเร็วนอนเร็วยืนเร็วเดินเร็วไป่ว่าเร็วนั่นก็คือสาวทำจิตถ้าไม่เกิดความเฉลลาดให้จิตมันยอมรับนับถือก็ความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านพายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปเป็นได้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถ้ารูปมันไม่มีที่อย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะมีได้ที่ไหนเพราะงั้นว่าเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดท่านรีว่าชาติพุทุค้าความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปมันเกิดนี่เราพูดกันในแนวขออริยสัตว์เวลาที่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนจะเห็นควรจะเห็น ว่าเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปเตีกที่ในคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในคันของมารดานับเดือนเหยียดแขนเหยียดขาไปก็ไม่ได้ถายในก็ภายในคันของมารดาคือมดลกูกหรือจะกระเพาะที่อาศัย เอ,อเต็มปดีวยความสุกปรกมันชุ่มประเดีนเลือดเป็นอันวารังไข่ที่จะปรากฏเกิดเป็นเด็กเ้วเรียกว่นหานามูรติมันจะเป็นต่อมเลือดมีผิวบางบางมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่แล้วเจ้าเด็กที่เกิดก็อาศัยนั่งบนเบาะนั่นแหละเขาเรียกกันว่าเบา ในบอะนี้ก็ชุ่มไปด้วยเลือดภายในกายเต็มไม่ได้เปื้อนตมลองนั่งคิดถึงสภาพว่ามันสะอาดหรือมันสะกะปรกถ้ามันสะอาดประจำเดือนของคนที่เขาเคลื่อนออกมามันก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องชำระความจริงที่เราเรียกกันว่าประจำเดือนถ้าเขายังไม่มีคันมันเคลื่อนออกมาไข่แตกถึงเวลา เจ้าหานะมรติตัวที่รองมามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสกปรกเกินไปสําหรับร่างกายก็ไม่มีแต่เราถือว่าสกปรกเป็นธรรมชาติความจริงมันไม่มีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่ถ้าว่าภายในมันสกปรกเราลองนั่งนึกที่ว่าไอก,การนั่งคุโค่แบบนั้นมันสะดวกไหม <c oughs> มันสบายหรือมันมันลำบากแล้วย่นว่ามันลำบากถ้าเราไม่รู้มันจะ่าจะลำบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็กในคันมันดาสักชั่วโมงเป็นยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหม <c oughs> ถ้าทนได้มันทนแบบด้วยอาการฝืนแล้วเป็นไปตามปกติคำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน นั่นมันนั่งด้วยอาการฝืนแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานี่ถ้ามารดาไหวตัวแรงๆเกินไปวิ่งเร็วๆเดินเร็วๆเด็กในนั่โหัวสันหัวครอนไม่มีความสุขมารดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระส่าย เก,เกินไปเปรี้ยวเกินไปเค็มเกินไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่กินคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมันดาก็บอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนะั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานมันเคลื่อนเพราะมีความทุกข์มันทนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจของท่านมารดาบอกว่าเด็กแข็งแรงมันดิ้นได้เป็นอนุญาเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดของท่านแม่นี่มันทุกข์มาตั้งแต่อยู่ในท้องชาติทุกขาใครมันทุกข์นอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายเสียแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอ้ตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้ยังไง นี่เมื่อคลอดจาคันมันดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในคันก็มันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอบอุน่นพอคลอดออกมาจากคันมันดากระทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจัดร้อนใจกว่าร่างกายก็เต็มไปได้วยความแสบเด็กต้องร้องเด็กกลองมาหมอทำแย่บางคนชมไหมเจ้าเด็กคนนี้ดีจริงๆออกมาร้องจ้าเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนะ้่มันแสบกายมากกัมันร้องดังแต่ความเข้าใจของท่านหมอตำแยสมัยโบราณพลาดออกมาใหม่ๆเลือดตดกายรีบอาบตามให้มันสะอาดมันก็เลยหนาวใหญ่สมัยโบราณน,นี่เขาปัจจุบันมมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่เขาเรียบสมรีเขาไปห่อตัวทันทีก็รักษาความอบอุ่น ตอนนี้แล้วก็พูดกันแค่ในคันเท่านั้นนะชาที่พุทธขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดกี่ครั้งมันก็มีความทุกข์อย่างนั้นฉันเราจะสแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ละเมิด ทำลายความดีให้สลายไปทรงความชั่วเข้าไว้หลงไหลฝ่ฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและก็อารมณ์ที่เกลียดกลัวพฤติกรรมาคุณเราทำอย่างคิดอย่างนี้แล้วก็มีหวังการเกิดไม่มีสิ้นสุดหรือว่าเรามีความโลภโกโทโส,สันในทรัพย์สิน ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉลียลดว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขหรืไมีทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขจุูบ้างเพราะอาศัยมันแต่ว่าทพร้อมๆที่มันจะเราใสศมันได้ม,มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดระวังการหวงแหน เป็นอันวา่าตายแล้วแบกกันไปไม่ได้โวยไข้ไม่สมบายมีอารมณเป็นทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้แล้วนะเราก็คบกับความโกรธความจมบาตที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตาปราณีแลนะอารมณ์ข้อเรานี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายขอเราต้องไม่ทุกพลภาพคนที่เนื่งกับเราจะต้องอยู่ตลอดการตลอดสมัยทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เกิดก็ไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์ทรม,มานในคันของมันดาหาที่สุดไม่ได้ นี่เป็นอนุว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคําว่าอดิจังและคำมาทุกขังในเบื้องต้นมันยังไม่หมดยังไม่หมดกับความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงๆอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเลสแต่อย่างมากถ้าเราใช้ปนะัญญาถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรมันก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็เอาสัญญาความจำนี่แหละไปโอโ้อดโชาวบ้านเขากลายเป็นคนมีกิเลสนะฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้และรูปเป็นทุกขังมันเต็มพอดีความทุกข์เราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปของคนอื่นไม่ควรจะยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราให้ออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเส้นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุมีจิตรรงเกียติคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นปันจจัยของความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เมื่อจิตใจของท่านหลุดลอยเจอลมในการเกาะรูปท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยากอละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออก ให้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิายาใยจึงกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา